สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สวัสดีวันสงกรานต์ นะ สวัสดีเพื่อนๆชาวเห็ดฟางและสวัสดีเพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก ทุกๆท่านเลยนะครับนะ วันนี้ ฟาร์มเห็ดฟาง I'am Aea นะครับก็ขอนำเสนอเห็ดเรือนที่หกนะครับนะเก็บกันต่อเนื่องนะ เก็บกันต่อเนื่องนะครับสวัสดีน้องนินจาและสวัสดีคุณทิตินะครับ ฟาร์มเราก็ไม่ได้หยุดทำเห็ดเลยนะครับนะทำกันต่อเนื่องนะครับนะเพื่อนๆ ก็ทำเห็ดฟางก็จะหยุดไม่ค่อยได้นะครับ ตู้นี้เห็ดเยอะกว่าเมื่อวานนะ วันนี้เยอะกว่าเมื่อวาน เยอะกว่าพอสมควร
มัน เยอะกว่าเมื่อวานไม่ต้องบอกพอสมควร
อ่ะเพื่อนๆก็มาดูนะครับเห็ดเรือนที่หกนะครับนะก็เก็บกันต่อเนื่องค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้นะ สวยงามนะครับ ก็หัว เรือนนี้ค่อนข้างจะเป็นเรือนที่ ไม่ค่อยสมประกอบนะครับ เห็ดมาช้าแต่มันก็มี
ร้อนจัด
มีมันอาจจะเกี่ยวกับ อากาศนะครับที่มันร้อนนะดูด้านบนนะเพื่อนๆนะด้านบนนะไม่เคยมาช้านะครับรอบนี้มาช้านะ
แต่เม็ดมาเลย
อ่าด้านบนเม็ดเริ่มจับนะครับเพิ่งจะเริ่มจับนะ
เยอะ
สี่วันนะครับยังไม่ได้เก็บเลยนะด้านบน นะแต่มันเริ่มมานะครับ ช้ามากห้องนี้ นะแต่ก็ มันจะยืดเวลาออกไปนะครับ มันจะยืดเวลาออกไปนะ อ่าเพื่อนๆดูด้านบนนะ ด้านบนเม็ดเพิ่งจะเริ่มมานะเพื่อนๆนะ ช้ามากนะครับร้อนร้อนมากจริงๆนะครับ แต่เราก็เก็บกันทุกวันนะครับนะเห็ดเรือนที่หก นะจะทอดจะยืดจะยาวยังไงก็ขอให้ ไม่เป็นไรนะครับนะขอให้มีเห็ดเก็บแล้วกันนะครับ วันนี้จะเป็นเห็ดทอด มันมาช้านะครับนะเห็ดมันมาค่อนข้างช้ามันเลย ผิดวันนะนี่เริ่มมานะครับนะ อากาศแปรปรวนอากาศร้อนมากนี่มันก็เลยเล่นยาก
อากาศมันแปรปรวน
มันร้อนบางวันแบบร้อนแบบโอ้โหแบบร้อนมากๆอะบางวันก็
ร้อนเล่นยาก
ร้อนน้อยๆเออคนยังแย่เลยนะครับนะ
จนคนจะเป็นบ้า
สวัสดีคุณเอกครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า เราก็ทำงานกันอีกเช่นเคยนะครับฟาร์มเรานะครับนะ ก็ ขยัน ตัวเป็นเกลียว
ตัวเป็นน็อตนะ
หัวเป็นค้อน
ตัวเป็นค้อนตัวเป็นน็อต
อ่ะสำหรับเพื่อนๆที่ไปเที่ยวนะครับ
เสื้อเผื่อด้วยนะ
อ่าวันสงกรานต์นะครับนะก็เที่ยวเพื่อด้วยนะครับ
เก็บเก็บเก็บ
เที่ยวเพื่อฟาร์มเราด้วยแล้วกันนะครับนะก็ขอให้เที่ยวกันอย่างมีความสุขเที่ยวกันอย่างระมัดระวังนะครับ เที่ยวกันอย่างระมัดระวังนะเราก็ อ่า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับ วันปีใหม่ไทยนะครับนะสำหรับผมก็เที่ยวอยู่บ้านนี่แหละครับนะมีความสุขที่สุดแล้ว นะ
ไม่เสียตังค์
อ่าอยู่บ้านนะครับทำงานนะครับนะเก็บเห็ดนะจ๊ะมีความสุขที่สุดเลยนะสำหรับผม นะครับ นี่เพื่อนนะเห็นเห็ดแล้วมันก็มีความสุขนะคนทำเห็ดนะครับ นะได้ผลผลิต ก็ไม่ธรรมดานะเรือนนี้ตอนแรกก็มองดูว่ามัน มันมาผิดปกติอะนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเบ่งนะเม็ดเริ่มตามนะครับมันช้านะ มันช้ามันร้อน มันร้อนจริงๆนะ เดือนเมษายนนะครับนะเดือนเดือนแห่งความร้อนของ อ่าประเทศไทยนะครับ สวยนะเพื่อนๆนะดูหัวนะครับนะเชื้อคุณที นะร้อนก็อาจจะพุ่งไวนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราต้องมาปรับ ปรับจูนกันใหม่นะครับนะ ปรับจูนปรับแต่งกันใหม่ได้นะครับโมใหม่นะ โอเควันนี้นะพอสมควรนะ พอได้อยู่นั้นเพื่อนนะ ประมาณนี้นะครับก็เก็บกันทุกวันนะเดี๋ยวเรือนเรือนที่เจ็ดนะครับเดี๋ยววันนี้ตัดใหญ่นะตัดใหญ่เรือนเจ็ดนะครับ แต่เห็ดห้องนี้ช้านะช้าเคลื่อนมาประมาณวันสองวัน ช้านะครับ วันนี้พอสมควรนะ อ่ะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะเอามาฝากเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆยามเช้านะครับ ฝากติดตามผลงานเชื้อฟางคุณทีนะครับ ไว้ในใจเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับนะ โทรสั่งจองกันเข้ามานะครับนะเดี๋ยวเชื้อมาเราจะจัดส่งให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นะสำหรับวันนี้ก็ ขออนุญาตไปเก็บเห็ดก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไม่ทันแม่ค้าเดี๋ยวเช้าต้องโรยเชื้อนะครับตัดใหญ่สองอย่างนะครับวันนี้ อ่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ